พันโท ณรงค์พล ลี้ไพบูลย์ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ตรวจเยี่ยมการจัดการฝึกอบรมพัฒนาทักษะการใช้งาน อากาศยานไร้คนขับ หรือโดรน ให้แก่ครูทหารใหม่และหน่วยฝึกทหารใหม่ ผลัดที่ 2 ปี 2568 ตามนโยบายของกองทัพบก ในการพัฒนาครูต้นแบบโดรนทางยุทธวิธี โดยมีชุดครูฝึกที่มีประสบการณ์ตรงทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้และเทคนิคการปฏิบัติ การฝึกในครั้งนี้มุ่งเน้นให้ครูทหารใหม่ได้รับทั้งความรู้พื้นฐานด้านการใช้งานโดรน การบังคับควบคุม การบำรุงรักษา รวมถึงการประยุกต์ใช้ในภารกิจทางยุทธวิธีเบื้องต้น เพื่อให้สามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดให้แก่ทหารใหม่ได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับภารกิจ และแนวทางการพัฒนากองทัพบกในยุคดิจิทัล เสริมสร้างศักยภาพและมาตรฐานการฝึกของหน่วยให้ก้าวทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ สถานที่ ณ สนามฝึกกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายสีหราชเดโชชัย อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เพื่อยกระดับมาตรฐานการฝึกทหารใหม่ให้ทันสมัย โดยคณะได้เข้าตรวจการฝึกปฏิบัติที่สำคัญคือ การฝึกปฏิบัติการค้นหาด้วยสายตาและการรายงาน การพรางและการซ่อนพราง การสร้างหลุมบุคคลและป้อมสนาม การต่อต้านเชิงรุก การต่อต้านด้วยปืนเล็กยาวและปืนกล พร้อมให้คำแนะนำเพิ่มเติมในการฝึกปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางในการถ่ายทอดความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนให้กับทหารใหม่ ผลัดที่ 2/68 การดำเนินการนี้มีเป้าหมาย เพื่อให้ครูต้นแบบสามารถนำความรู้และเทคนิคที่ถูกต้องไปถ่ายทอดต่อได้ เพื่อให้การฝึกทหารใหม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีมาตรฐานเดียวกันต่อไป